สวัสดีครับท่านผู้ชม เดี๋ยววันนี้จะพาท่านผู้ชมมาดูวิธีการทดสอบแรงดันปั๊มน้ำ ก่อนที่จะติดตั้งให้ลูกค้าครับตอนนี้เราซ่อมเสร็จแล้วแล้วก็ จะทำการทดสอบแรงดันปั๊มน้ำแล้วก็ จะดูว่ามันรั่วไหม อันนี้ขาดูดนะครับน้ำขาเข้า เราจะเอาสายยางมาเสียบนี่ นี่เป็นการ ทดสอบนะครับ และนี่คือ อันนี้ขาออก ขาออกเราจะใส่วาล์วแล้วใส่เก ตัวหนึ่ง เพื่อจะดูว่า ความดันน้ำนั้นได้เท่าไหร่ มาครับ มาดูกัน ตอนนี้เราก็จะใส่วาล์วไว้ทดสอบ เปิดปิด อันนี้ไม่จำเป็นต้องขนาดไหนไซส์ไหนนะครับเราแค่เพียงทดสอบเฉยๆ ทดลองปั๊มน้ำ ว่า ใช้ได้ไหมรั่วไหมซึมไหมมีแรงดันยังอยู่ไหม แต่ว่าตรงนี้เราจะใส่เกครับตรงนี้เราไม่ใส่แล้ว เราอยากดูแค่แรงดันน้ำเฉย ขันนิดนึงครับ เพื่อไม่รั่วซึม เอาแค่อยู่พอ แค่นี้ออก แค่นี้ ต่อไปจะเอาสายยางต่อน้ำเข้าเลย เราจะเอาสายยางมาใส่นี่ สายยางที่เราลองจากถังน้ำนะครับท่านผู้ชม นี่ ไปเลย ทีนี้เราเสียบปลั๊กลองน้ำเลยลองเสียบปลั๊กดู มา ตอนนี้ปั๊มทำงานแล้วครับ ตัดแล้ว ลองเปิดน้ำดูสิ แรงมากครับท่านผู้ชม น้ำแรงมาก
ได้กลับได้กลับ
เสร็จสำเร็จเสร็จงานครับขอบคุณทุกการรับชมนะครับสำหรับวิธีการทดสอบลองปั๊มน้ำที่เราซ่อมเสร็จแล้วก็ จบงานนะครับจะให้ลูกค้านะครับ โอเคครับ ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจครับเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ